สวัสดีค่ะ ลูกศิษย์ลูกหาทุกๆท่านนะคะ เรียกร้องกันมามากมายเหลือเกิน ให้อาจารย์เนี่ยดูดวงผ่าน YouTube เพราะช่วงนี้มันโควิดมันระบาดรอบสามแล้ว มันก็เป็นการลำบากยากที่จะมาดูโหราศาสตร์ดูดวงกัน ก็เลยเออ ทุกคนเรียกร้องที่จะให้อาจารย์เนี่ยดูดวงผ่าน YouTube เพื่อเป็นประโยชน์และก็สะดวกว่าช่วงนี้ พวกเราทุกๆชีวิตเนี่ยจะผ่านวิกฤตไปได้ยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ก็เลยตัดสินใจที่จะ ดูดวงอ่านดวงผ่าน YouTube เพื่อให้เป็นประโยชน์ กับชะตาชีวิตของทุกๆท่านนะคะงั้นก็ขอแนะนำตัวนิดนึงนะคะ ว่าอาจารย์เนี่ย ชื่อหมอกฤษณ์ หมอกฤษณ์เป็นทายาทของหมอไพศาลนะคะ รับพยากรณ์ดวงชะตาโหราศาสตร์มานานมากแล้วค่ะ ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ กว่า ซึ่งตอนนี้ก็จะ เจ็ดสิบ แล้วก็ยังดูกันอยู่ มีแฟนพันธุ์แท้มากมาย ช่วงนี้วิกฤตเศรษฐกิจมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรคระบาด เรื่องโควิด เรื่องอะไรต่างๆ มันก็เลยทำให้ การพบเจอกัน การดูดวง การรับทำนายโชคชะตาเนี่ย ก็ต้องผ่าน เทคโนโลยีใหม่ๆ ทีนี้ก็เลย ลูกศิษย์ลูกหาก็มีความคิดว่าอาจารย์ดูดวงผ่าน YouTube เพื่อจะเป็นประโยชน์ ก็เลยตัดสินใจดูดวงผ่าน YouTube จากนี้ไปก็จะเห็นอาจารย์ดูดวงเป็นประจำนะคะ เราจะเจอกันทุกวันนะคะ ในการดูดวงผ่าน YouTube อย่างน้อยก็ได้เป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะ เพราะว่าก็มี หมอดูโหราศาสตร์มากมายที่ดูดวงผ่าน YouTube อาจารย์ก็ขอเป็นสมาชิกใหม่ท่านหนึ่งนะคะ ที่จะดูดวงผ่าน YouTube ให้ลูกศิษย์ลูกหาเข้ามารับชมรับฟังเพื่อให้เป็นประโยชน์กับชะตาชีวิตของแต่ละท่านนะคะ อันนี้เราขอเริ่มต้นเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปีใหม่ไทยนะคะ เมษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อาจารย์ก็จะขอเริ่มต้นเลยนะคะว่า ปีนี้มันเป็นปีที่ อาจจะมีวิกฤตเกิดขึ้นมากมายในชีวิตของแต่ละท่าน แล้วก็ ชะตาชีวิตในการดูดวงเนี่ย บางครั้งเนี่ย มันก็ ช่วยได้บ้างไม่มากก็น้อย อย่างน้อยทำให้เรา ได้เรียนรู้ ได้ รอบคอบระมัดระวังในการตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องงาน การเงินสุขภาพ เรื่องลูกและเรื่องวิกฤตต่างๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคนเรานะคะ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ เราต้องมีสติในการดำรงชีวิต เพื่อให้ผ่านวิกฤตไปให้ได้นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยอาจารย์ก็ต้องขอเริ่มต้นนิดนึงนะคะว่า ช่วงนี้ อาจารย์จะขอเริ่มดูดวง จากคนที่เกิดในราศีก่อนนะคะ เดือนปีราศี ปีนี้มันเป็นปีที่ ทุกคนจะต้องระมัดระวังเซฟตัวเองให้ดี อาจารย์จะขอเริ่มต้นจากราศีเมษก่อนนะคะ ท่านที่เกิดราศีเมษ บางท่านก็เกิดเดือนเมษา ซึ่งส่วนมากคนทั่วๆไปเขาก็จะทายดวงกันว่า คนเกิดราศีเมษก็จะเกิดตั้งแต่ วันที่ สิบห้า เมษาไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภา แต่บางครั้งการวางลัคนาราศีเมษ ก็ขึ้นอยู่ที่เวลาตกฟากคือเวลาคลอดจริงๆ เพราะฉะนั้นราศีเมษเนี่ย ตามพื้นดวงของแต่ละปีไม่ว่าจะเป็นปีชวด ปีฉลู ปีขาน ปีเถาะ ไม่อาจจะไม่ใช่คนที่เกิดในเดือนเมษาเท่านั้น แต่ฤกษ์ตกฟากเวลาเกิด วางลัคนาแล้วอาจจะตกมาที่ราศีเมษก็ย่อมได้ พื้นดวงจะดีมากดีน้อย ขึ้นอยู่ที่พื้นดวงของราศีและปีเกิดจริงๆว่าปีนั้นเดือนนั้นแล้วเวลานั้นตกลัคนาราศีเมษนะคะ จริงๆแล้วช่วงนี้คนเกิดราศีเมษนะคะ จริงพื้นดวงของคนราศีเมษเนี่ย ตามนิสัยของราศีเมษแล้วเนี่ย ราศีเมษเนี่ยจะเป็นคนที่ร่าเริงสนุกสนาน ราศีเมษจะเป็นราศีกำเนิดของโลก จึงเป็นคนที่มีความคิดริเริ่ม เป็นคนตรงจริงใจ คิดยังไงก็พูดอย่างนั้น ไม่ค่อยมีเล่ห์เหลี่ยมกับใคร เป็นคนทันคน ไม่ค่อยให้ชอบให้ใครมาแบบ <laughs> มา มาเอ่อ พูดจาอะไรที่มันเหมือนข่มขู่ข่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นคนที่ ตรงไปตรงมา คิดยังไงก็พูดอย่างนั้น ไม่ค่อยมีเล่ห์เหลี่ยม มีความคิดริเริ่มดี เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ เป็นผู้หญิงก็จะเป็นคนที่เจ้าทรัพย์ เป็นผู้ชายก็อาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้เล็กน้อย ราศีเมษเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นราศีกำเนิดของโลก แล้วก็เป็นคนคิดไวทำอะไรเร็วนะคะ ตัดสินใจเร็ว โกรธง่ายหายเร็วทุกเรื่อง ปีนี้จริงๆแล้วดวงชะตาของคุณเนี่ย ถ้าคุณเกิดปี ปี ปีมะโรง หรือปีจอ ก็จะเป็นจังหวะชีวิตที่ช่วงนี้เดือนนี้เป็นช่วงจังหวะที่คุณดี แต่ช่วงนี้ราศีเมษต้องบอกก่อนเลยนะคะ เป็นราศีของความ มีความเครียดสะสม เพราะว่า ราหูเนี่ยเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินหลายเดือนแล้ว มาปล้นทรัพย์มาค้นทรัพย์ แล้วที่ผ่านมาเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ย ลัคนาราศีเมษเนี่ยเจ้าเรือนเนี่ยได้เดินถอยหลังไปอยู่ในเรือนวินาศ มันทำให้เกิดความท้อถอยเกิดขึ้น ไม่ว่าปัญหาอะไรต่างๆ ปัญหาเก่าปัญหาใหม่เนี่ย มันมารุมเร้าหมด กว่าจะเดินหน้าไปใช้เวลาตั้งสี่เดือน ตอนนี้ราหูก็ยังมาอยู่ในเรือนการเงินอีก เงินที่เราคาดหวังไว้ไม่ว่าจะเป็นเงินที่จะได้จากการลงทุนการทำงาน ไม่ว่าจะเงินที่เราวางแผนไว้ มันมีรายจ่ายเข้ามา รายได้อาจจะได้ไม่ตามเป้า รายจ่ายจะเยอะมาก เพราะฉะนั้นช่วงนี้ราศีเมษก็จะหืดขึ้นคอนิดนึงนะคะ นะคะ จะเหนื่อยไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องปัญหาเก่าๆ ปัญหาเพื่อนฝูง ปัญหาการเงินและปัญหารายจ่าย ยังโชคดีนะคะ ที่ดาวพฤหัสเนี่ย เขาได้ย้ายมาเมื่อสิ้นเดือนที่ผ่านมาวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ ที่ผ่านมา มาอยู่ในเรือนราหูเป็นเจ้าเรือนลาภะอยู่ในลาภะ มันทำให้มีบุญเก่ามาเกื้อหนุน เพราะฉะนั้นลัคนาราศีเมษเดือนนี้เดือนเมษาพฤษภาถือว่า ผ่านพ้นไปได้แบบปาฏิหาริย์ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชู ทำให้สามารถผ่านวิกฤตไปได้นะคะ จริงๆลัคนาราศีเมษช่วงนี้ หลังจากเดือนเมษาพฤษหลังจากเดือนเมษาไปแล้วเนี่ย คุณก็จะมีโชคดีเกิดขึ้นนะคะ รายจ่ายเยอะจริงๆขอบอก ไม่จ่ายไม่ได้ เดี๋ยวดาวพุธเข้าเรือนการเงิน มีเรื่องร้อนเงิน อาทิตย์เข้าเรือนการเงินอีก มีเรื่องร้อนเงินที่ไม่จ่ายไม่ได้ รายจ่ายมารออยู่เพียบ แล้วก็ยังมองหาว่าไอ้รายได้ที่เรากะหรือกังวลหรือคำนวณไว้ว่ามันจะต้องเข้าเนี่ย มันจะเข้าตามยอดหรือไม่ ยังโชคดีที่มีพฤหัสโยกหลังเป็นเรือนลาภะลาภ มีผู้ใหญ่สนับสนุนช่วยเหลือ แล้วก็ยังมีเรื่องงานที่ต้องกังวลใจปัญหาคนปัญหาบริวารต่างๆ เพราะฉะนั้น ช่วงนี้ราศีเมษอาจจะค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงกับการแก้ไขปัญหา การวางแผน การค่าใช้จ่ายรายได้และการเงิน แต่คุณก็จะสามารถผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้ หลังพฤษภาไปแล้วได้มาก็จ่ายไป ได้มาก็จ่ายไป ได้มากก็จ่ายมาก รายได้ก็ได้เข้ามาก็จริงอยู่ แต่รายจ่ายอาจจะจ่ายสองทางสามทาง เพราะฉะนั้นเนี่ยรายจ่ายจะมากนะคะ ลัคนาราศีเมษ แต่คุณก็ยังมีบุญเก่าเยอะที่มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูในช่วงนี้ พูดง่ายๆว่าราศีเมษก็จะสามารถผ่านทุกอย่างไปได้ แบบหืดขึ้นคอนิดนึง ชะตาราศีเมษเนี่ยของคุณเนี่ยจะสดใสจริงๆ หรือดวงของคุณเนี่ยจะแบบฉลุยเกี่ยวกับเรื่องการเงินจริงๆอ่ะต้องเดือนมิถุนาไปแล้วนะคะ จะไม่ว่าจะเป็นโชคลาภการเงินฟุกๆเข้ามาการงานอะไรที่มันล่าช้ามันเรื่องเงินมันไม่เข้ามันได้ไม่ตามเป้าเนี่ยหลังกลางหลังมิถุนาไปแล้ว ประมาณวันที่ยี่สิบห้ามิถุนาไปแล้วอีกเดือนเศษๆฉลุยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินทุกอย่างอะไรที่มัน มัน ไม่ราบรื่นมันก็จะผ่านฉลุยไม่ว่าจะเป็นโชคการงานการเงินความสำเร็จต่างๆเข้ามาปัญหาต่างๆก็คลี่คลายนะคะหลังมิถุนาไปแล้วนะคะราศีเมษนะคะอันนี้เราก็ดูกัน คร่าวๆกันก่อนนะคะสำหรับราศีเมษ แล้วก็ตั้งแต่มิถุนากรกฎาการเงินราบรื่นหยิบจับอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเงินก็คล่องแม้ว่าจะมีเรื่องโควิดเรื่องอะไรเข้ามานะคะก็ผ่านได้ฉลุยนะคะสำหรับลัคนาราศีเมษนะคะแล้วก็ เรื่องงานเรื่องเงิน ก็สามารถเคลียร์ได้นะคะผ่านได้ไม่น่ามีปัญหาคือว่าถ้ามันมีมันก็มีมาแล้วตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแต่ตอนนี้มันยังล่ำไรมันยังมีวิกฤตอยู่นะคะโอเคต่อไปก็เป็นลัคนา ราศีพฤษภนะคะ ราศีพฤษภ ถ้าดูจากช่วงนี้แล้ว ตอนนี้ราหูทับลัคนา ราศีพฤษภราหูทับลัคนา ซึ่งจริงๆราหูทับลัคนาเนี่ย ราศีพฤษภเนี่ย ตามพื้นดวงแล้วเนี่ย จะเป็นคนที่ทำอะไรสุขุมรอบคอบ ราศีพฤษภจะเป็นราศีการเงินของโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจึงเป็นคนที่ ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะมีศิลปะจะเป็นคนใจเย็นสุขุม รอบคอบระมัดระวัง ปีนี้ราหูมา ทับลัคนา ราหูเนี่ยมาจากกรรมะคือการงาน แล้วก็ดาวพฤหัสเนี่ยเขาก็เพิ่งย้ายพระเสาร์ก็ขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งที่ดี นั่นหมายความว่า คุณจะมีความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องการบริหารการงานและการเงิน นะคะ ปีนี้จะเป็นปีของคุณราศีพฤษภ คุณจะมีโอกาสจับเงินจับเงินก้อนใหญ่ๆได้ถ้าทำงานเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์การบริการทำงานหรือว่าเล่นหุ้นเล่นหวยหรือทำงานเกี่ยวกับอะไรต่างๆเนี่ยคุณจะมีโชคดีราศีพฤษภเนี่ยจะมีโอกาสได้หยิบเงินก้อนใหญ่ๆได้นะคะ แต่ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ จะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ ก็ต้องระมัดระวังรอบคอบเรื่องเอกสารนิดนึงนะคะ ราศีพฤษภนะคะ เรื่องเอกสารเรื่องข้อมูลต่างๆแต่เวลาจะจะจับเงินก็จะมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ตอนนี้ก็ดาวอังคารก็ไปอยู่ในเรือนการเงินมีรายได้เยอะมาสองทางแต่ก็มีรายจ่ายเยอะนะคะ ทำงานชิวๆดวงชะตาของคุณเนี่ยนะคะ <coughs> ช่วงเดือนเมษา ให้ระวังอารมณ์ให้มาก ยี่สิบเก้า เมษาให้ระวังอารมณ์ ให้ระวังเรื่องเอกสารนะคะ อาจจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องเอกสารการเงินนะคะ เพราะฉะนั้นให้รอบคอบเรื่องเอกสารให้มากนะคะ แล้วก็จะมีโชคเรื่องการเงิน หลังจากวันที่ วันที่ หก พฤษภาคุณจะได้เงินก้อนใหญ่ มีเกณฑ์ทำสัญญาข้อตกลงต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องโปรเจกต์ เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ การเงินสามารถไปได้ แต่ให้ระวังเรื่องเอกสาร แล้วก็รอบคอบ แล้วก็ให้ระวังเรื่องอารมณ์ให้มากนะคะ ราศีพฤษภนะคะ ทำอะไรก็ให้รอบคอบระมัดระวัง คุณจะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องอสังหา ถ้าเป็นนายหน้านะคะ ถ้าเป็นนักเล่นหุ้นก็ให้เล่นหุ้นเกี่ยวกับเรื่องพลังงาน จะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องการเงิน การเซ็นเอกสาร สัญญาต่างๆนะคะ และช่วงนี้ดาวพฤหัสเข้าไปอยู่ในเรือนราหู ในเรือนกัมมะ ทำให้คุณมีโอกาส มีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องการงาน มีการเริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องการเซ็นสัญญาเกี่ยวกับเรื่องการงาน มีผู้หลักผู้ใหญ่หรือจะมีการเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องการงาน ถ้ามีการรอเอกสารรอการเฟิร์มเกี่ยวกับเรื่องการงาน เมื่อเราศุกร์มาทับลัคนา คุณมีโอกาสดาวอังคารมาอยู่ในเรือนเจ้าเรือนพุธเจ้าเรือนการเงิน อังคารคือเจ้าเรือนปัตตนิ คุณมีโอกาสได้เซ็นสัญญา เซ็นสัญญาสองสัญญาควบหรือคู่ มีโอกาสที่จะทำสัญญาเกี่ยวกับเรื่องงานเกี่ยวกับเรื่องเงิน ถ้ารอคอยอะไรอยู่แล้วเหนื่อยกับการรอคอยแล้วมันไม่ลงตัวสักที หลังจากกลางเดือนพฤษภาไปแล้ว ลงตัวมากเกี่ยวกับเรื่องการงาน การเงินและความสำเร็จนะคะ สำหรับราศีพฤษภนะคะ ถือว่าเป็นจังหวะชีวิตที่ดวงเปิดและดวงดีมากๆนะคะ อืม แล้วก็ช่วง ราศีพฤษภเนี่ย ช่วงราศีพฤษภน่ะ มิถุนากรกฎา ไปจนถึงเดือนสิงหา ถือว่าจังหวะชีวิตดี แต่ให้ระวังเรื่องสุขภาพนิดนึงนะคะ ให้ระวังปัญหาเรื่องสุขภาพ เรื่องบริวาร การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย การเปลี่ยนแปลงต่างๆ สุภะคือการเดินทางก็ให้เซฟตัวเองระมัดระวังนิดนึงนะคะ ส่วนอย่างอื่นก็ ก็ดีนะคะ สำหรับราศีพฤษภไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะ แล้วก็ ต่อไปก็เป็นราศี เมถุนนะคะ ชาวราศีเมถุน ชาวราศีเมถุน ราศีเมถุนน่ะจริงๆแล้วเนี่ย ปีนี้มันเป็นปีของ อ่า การหลุดพ้นจากเคราะห์ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่ายังมีเคราะห์มีวิบากกรรมมีอะไรต่างๆอยู่ พระเสาร์เนี่ยเขาได้ย้ายออกจากลัคนาไปแล้ว เมื่อพระเสาร์ย้ายไปเนี่ย มันก็โล่ง ความทุกข์ความเครียดต่างๆที่มันสะสมมาหลายปีเนี่ย มันก็ทำให้เราเบาขึ้น แต่บังเอิญเนี่ย ราพระเสาร์เพิ่งย้ายไป ราหูก็เพิ่งออกไป ถือว่าเบาขึ้น แต่จังหวะชีวิตของคุณเนี่ย ถ้าจะให้ดีดีมากหรือให้ดีเนี่ย ควรที่จะไปหาทำบุญเสริมนิดนึงนะคะ เพื่อดวงชะตาเนี่ยจะได้รับสิ่งใหม่ๆเข้ามา พ้นเคราะห์พ้นวิกฤตนะคะ ก็จะมีชีวิตหรือมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น นะคะ ชาวราศีเมถุนช่วงนี้ถือว่าเป็นจังหวะชีวิตที่ ตัวคุณเองเนี่ยราศีเมถุนเนี่ย ถ้าดูจากตรงนี้แล้วเนี่ย ถ้าจะริเริ่มเกี่ยวกับเรื่องการงาน ริเริ่มเกี่ยวกับเรื่องการทำอะไรก็แล้วแต่ ดวงชะตาของคุณจะมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีเกิดขึ้น เมื่อดาวพฤหัสเนี่ยเจ้าเรือนกัมมะของคุณเนี่ยไปอยู่ในสุภะ จะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู จะมีการเริ่มต้นใหม่ๆ ถ้าอยากหางานใหม่ๆ ริเริ่มทำอะไร มันเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่คุณมีโอกาสได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ ให้มีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสได้เริ่มงาน มีโอกาสได้ ถ้าตกงานอยู่จะมีโอกาสได้งาน ดีเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะ เอ่อ ช่วงนี้ เอ่อ ชาวราศีเมถุนเนี่ย จะมีความกังวลใจมากนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายและการเงิน คุณจะต้องหมุนเงิน นะคะ ในพื้นดวงแล้วเนี่ย อาจจะอึดอัดเกี่ยวกับเรื่องการเงิน แต่ก็ยังโชคดีที่ยังมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู ทำให้มันผ่านไปได้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงิน ลาภผลส่วนเรื่องลาภผลเนี่ย มันได้มาไม่พอเลยค่ะ คือมันได้เล็กน้อยมาก ลาภผลที่จะได้นะคะ อ่า สำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ ดวงชะตาของคุณ ช่วงเมษา ต่อเนื่องพฤษภานะคะ ให้ระวังปัญหาสุขภาพ อาจจะมีบริวารเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ลูกหลานบริวารทำให้เสียทรัพย์เสียเงินนะคะ แล้วก็ ถ้าจะให้ดวงแบบดีรายจ่าย รายได้เข้ามา balance กับรายจ่ายจริงๆ ชะตาชีวิตของคุณ ต้องเดือนมิถุนาค่ะ มิถุนาการเงินถึงจะราบรื่น เอ่อ อะไรที่มันติดติดขัดขัดก็จะเริ่มราบรื่นขึ้นช่วงเดือนมิถุนากรกฎาการงานการเงินการค้าขายเรียกว่าไปได้ ปัญหาต่างๆเริ่มคลี่คลาย มีโอกาสมีโชคฟุกๆเกี่ยวกับการเสี่ยง แต่ก็ได้ไม่ยังไม่มากแค่พอบรรเทาหรือพอประทังไปได้ ของคุณเนี่ยถ้าเกิดว่าการเงินจะสดใสจริงๆ คือแบบแจ๋วจริงๆ คือดีมากจริงๆ ต้องเดือน เอ่อ กลางปลายปลายเดือนมิถุนาเข้าเดือนกรกฎาดาวศุกร์เป็นราชาโชคอยู่ในเรือนการเงิน นั่นแหละการเงินของคุณถึงจะสดใสนะคะ ส่วนการงานหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็จะดีแบบดีไปสักระยะหนึ่ง แต่ว่ามันก็จะมีดาวพฤหัสเจ้าเรือนกัมมะของคุณเนี่ยมันจะถอย มันน่าจะถอยช่วงมิถุนาแล้วไปเดินย้ายไปในราศีมังกรเนี่ย ช่วงเดือนถอยอยู่สามเดือน มันอาจจะต้องทำให้คุณเนี่ยกลับไปทำงานเก่าๆ หรือเคลียร์ปัญหางานเก่าๆ ซึ่งช่วงนั้นก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะคะ แต่จะผ่านได้เพราะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะ เรียกว่าราศีเมถุนเนี่ยเพิ่งจะพ้นเคราะห์พ้นวิกฤตพ้นความเครียดมาอะไรต่างๆก็จะเริ่มดีขึ้นตั้งแต่เดือนมิถุนานะครับ ตั้งแต่เดือนขอโทษค่ะ ตั้งแต่เดือนเมษาพฤษภามิถุนาเป็นต้นไปถือว่าสดใสมีทางออกที่ดีนะคะ มีโชคฟุกๆเกี่ยวกับเรื่องการงานความสำเร็จ มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู การงานการเงินสามารถผ่านได้ หมุนได้ และมีโอกาสมีโชคฟุกๆนะคะ สำหรับราศีเมถุนนะคะแล้วก็อันนี้เราก็ดูสามราศีก่อน เดี๋ยวต่อเนื่องราศีกรกฎนะคะ